ค่ะสำหรับในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ SET50 Index Future ก็มองว่ามีแนวโน้มที่จะ อยู่ในทิศทางที่เป็นบวกได้ต่อนะคะ แต่ว่าระหว่างวันยัง คงความผันผวน โดยถ้าดูจากในส่วนของตัวราคาปิดที่ เมื่อวัน ศุกร์เนี่ยปิดค่อนข้างทรงตัวบวกไป 1.20 แต่ว่าเห็นนักลงทุนต่างชาติเนี่ย ซื้อสุทธิติดต่อกัน 2 วัน โดยเมื่อวันศุกร์ก็ซื้อไปอีก 1,942 สัญญาในส่วนของ SET50 Index Future โดยมี volume การซื้อขาย แล้วก็ในส่วนของสถานะคงค้างที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ก็มองว่ายังเป็น แรงหนุนต่อแนวโน้มขาขึ้นในระยะสั้นที่ ในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคเองก็ค่อนข้างดูดี โดยทั้งนี้ในส่วนของ basis ที่ ปิดลบไป 14.99 จุด ก็มีโอกาสที่จะเห็นการปรับแคบลงพร้อมกับ การแกว่งตัวขึ้นของ S50 Z11 ก็มองว่ามีโอกาสที่จะ ฟื้นตัวขึ้นไปทดสอบระดับ 690 แถวๆ 690 จุดอีกรอบ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าดูในส่วนของปัจจัยในช่วงนี้ก็คงยังต้องติดตามในส่วนของสถานการณ์น้ำท่วมในบ้านเรา แล้วก็ รวมถึงในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินในยุโรป ซึ่งอาจจะดูเหมือนว่า มีข่าวดีออกมาหลังจากที่ได้มาตรการ ที่มีความชัดเจนมากขึ้น แต่ก็มองว่ายังเป็นประเด็นที่ ต้องติดตามต่อไป ดังนั้นเนี่ยระหว่างวันที่มองว่าในส่วนของ S50 Z11 เนี่ยยังคงมีความผันผวนอยู่ ก็อาจจะมีจังหวะย่อตัวแนะนำให้เข้าไปเก็งกำไรลองได้ โดยทั้งนี้ให้ตัดขาดทุนถ้าหากว่าปรับตัวลงแรงหลุดระดับ 665 จุด สำหรับในส่วนของตัวแนวรับแนวต้านมอง SET50 อยู่ที่ระดับ 700 ถึง 720 จุด และแนวรับอยู่ที่ 687 ถึง 683 จุด ส่วน S50 Z11 เรามองแนวต้านอยู่ที่ระดับ 690 ถึง 710 จุด และแนวรับอยู่ที่ 670 ถึง 665 จุด สำหรับในส่วนของ Single Stock Future ก็มองในส่วนของ KBank Z11 หลังจากที่ราคาปรับตัวขึ้นต่อเนื่องในวันศุกร์ท่ามกลาง แรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติที่ เข้ามาหนุนบรรยากาศการลงทุน แล้วก็ ในส่วนของหุ้นขนาดใหญ่ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น กันทั่วหน้าก็มองว่าน่าจะยังเป็นแรงหนุนต่อทิศทางของราคาหุ้น KBank แล้วก็ในส่วนของฟิวเจอร์ โดยมีในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคที่ยังดูดีต่อเนื่องโดย MACD ยังยืนเหนือเส้น Zero Line และ Indicator ทุกตัวยังคงให้ค่าสัญญาณบวก ดังนั้นเนี่ยยังแนะนำให้คงสถานะ long เพื่อรอทำกำไรใกล้ระดับ 125 บาท และวางจุด stop loss ไว้ที่ระดับ 115 บาท ส่วน IRPC Z11 ถึงแม้ว่าเมื่อวันศุกร์ราคาจะค่อนข้างทรงตัว แล้วก็ แท่งเทียน แต่ว่าแท่งเทียนเนี่ยยังมีสีขาวยาว และ volume ก็ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 โดยมีในส่วนของสถานะคงค้างเองที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยก็เป็นแรงสนับสนุนทำให้ มองว่าในส่วนของ IRPC Z1 ยังอยู่ในแนวโน้มของการฟื้นตัว โดยทั้งนี้ในส่วนของ indicator ทุกตัวที่ให้ค่าสัญญาณบวกก็เป็นอีกปัจจัยที่ เป็นแรงหนุนให้ ราคาเนี่ยมีแนวโน้มจะปรับตัวขึ้น ผ่านระดับ high บริเวณ 3.90 บาทขึ้นไปได้โดยมีในส่วนของ MACD ที่กลับมาปิดเหนือเส้น Zero Line วันแรก ก็มองแนวโน้มมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบระดับ 4.50 บาท แนะนำให้ถือสถานะ long ต่อโดยตัดขาดทุนต่ำกว่าระดับ 3.80 บาท สำหรับในส่วนของ Gold Future Silver Future แล้วก็ Oil Future ถ้ามองในส่วนของราคาทองคำแล้วก็ราคา โลหะเงินเองที่ ได้เปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาขึ้นแล้วแต่ว่า ในช่วงเช้านี้อาจจะยังแกว่งตัวอยู่ใน กรอบที่ ค่อนข้างจำกัดโดยยังถือว่าค่อนข้างทรงตัวเมื่อเทียบกับช่วงปิดตลาดของ ฟิวเจอร์ในบ้านเราเมื่อคืนวันศุกร์โดยในส่วนของ Spot Gold เช้านี้ ปรับขึ้นมา 3.50 เหรียญมาที่ระดับ 1,742.29 เหรียญต่อออนซ์ขณะที่ในส่วนของ Spot Silver ก็ปรับตัวขึ้นเล็กน้อยเพียง 0.27 เหรียญมาที่ระดับ 35.30 เหรียญต่อออนซ์ โดยทั้งนี้ก็มองว่าส่วนหนึ่งอาจจะได้รับแรงกดดันจากในส่วนของดัชนีดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นมา หลังจากที่ยูโรเนี่ยมองว่ามีโอกาสที่จะอ่อนแอลงในสัปดาห์นี้ก่อนที่จะมีการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB ในวันพฤหัส ซึ่งก็ ทางตลาดก็มองว่าอาจจะเห็นสัญญาณความ ตั้งใจที่จะผ่อนคลายนโยบายออกมาเนื่องจากว่า ในส่วนของเศรษฐกิจของ แถบยูโรโซนเนี่ยยังอยู่ใน ทิศทางที่ค่อนข้างอ่อนแอถึงแม้ว่า ในส่วนของมาตรการที่ออกมาเนี่ยจะช่วยหนุนยูโรให้ปรับตัวขึ้นในช่วงของสัปดาห์ก่อนก็ตาม ขณะที่ ในส่วนของการเข้าถือครอง โลหะทองคำของกองทุน ETF ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากว่ายังถือครองทองคำในระดับทรงตัวที่ 1,243.55 ตันสำหรับ SPDR Gold Trust แต่ว่าในส่วนของ กองทุน iShares Silver Trust มีการปรับลดการถือครองโลหะเงินลง 28.75 ตันมาที่ระดับ 9,763.56 ตันเมื่อวันศุกร์ ขณะที่มองในส่วนของค่าเงินบาทเอง ก็อาจจะเป็นปัจจัย หนุน ในเชิงบวกต่อทิศทางของ โลหะเงินแล้วก็ทองคำในบ้านเรา แล้วก็รวมถึงในส่วนของตลาดฟิวเจอร์อยู่บางส่วนเนื่องจากว่าเช้านี้ก็ อ่อนค่าลงมาอยู่ที่แถวบริเวณ 30.54 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ สำหรับในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ อาจจะมองต่างกันเนื่องจากว่าในส่วนของ